สวัสดีค่ะ เข้าใหม่นะคะแม่ๆ พอดีว่าเครื่องตัดนะคะ ต้องใช้รถหมอนะคะ เพื่อบรรเทา ไม่ให้เครื่องร้อนมากจนเกินไปนะคะ ก็สภาพฟืนตอนนี้ก็เริ่มหนักละเริ่มหนักละ เปียกหมดเลย ดูสิ เปื้อนหมดเลยบัดนี้เอา ปล่อยมันรีบนะ เดี๋ยวสักพักนะคะหนูขอ เพราะว่า ตอนนี้ก็คืออากาศร้อนจัดมากนะคะ ไม่สามารถไลฟ์สดได้เลยนะคะ ถ่ายคลิปก็ไม่ได้นะคะ เครื่องร้อนจัด เดี๋ยวรอแม่ๆมากันเยอะๆก่อนนะคะ เดี๋ยวออกไปกันนะคะ ก็จะมี ทั้งพี่หมอนะคะ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายนะคะ หัวหน้าชัยนะคะ มาดูพฤติกรรมในการ ส่งเสริมพฤติกรรมช้างนะคะ เพื่อที่จะให้น้องพลอยไม่เครียดจนเกินไปนะคะ ในช่วงที่จะให้เครื่องเนี่ย อากาศไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูจะ ออกไปข้างนอกนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมได้ดูนะคะ เพราะตอนนี้อุณหภูมินะคะ อุณหภูมิในรถก็ประมาณนี้เลยนะคะ 40 พลอยเล่นน้ำนะคะ ก็ เรียกกันเข้ามาดูมากๆนะคะ ช่วงนี้ หนูจะลงไปข้างนอกแล้ว นะคะ อาจจะขอไลฟ์ไม่เกิน10 นาทีนะคะ ตัดนะคะพวกเครื่องตัดหนูก็เปียกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย มันร้อนมาก มันเป็นยังไง ว้าวอาพลอยเล่นน้ำ มีความสุขมากเลย ไม่เอา อุ้ยเด็กๆมีความสุขมาก ฝนตก ฝนตกอาพลอยอาพลอยเล่นฝน อาพลอยกับอาพันล้านเล่นฝนเย้มีความสุขจังเลย พลอยอย่าเล่นอย่างนี้พลอยพลอยขอร้อง มันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย ทั้งเสื้อผ้าทั้งกล้องนี่โอ้ สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นดูน้องเฟิร์นไปก็ <laughs> ไปใครน้องเตย ที่ดูแลน้องตุลาที่ว่าหลงเลยจ้าโห คนพูด หลายคนอยู่นะคะ นี่มาดูอภอยดีกว่าเอ้ยฝนตกเนาะ ฝนตกอภอยฝนตก น้องพลอยนะคะน้องพลอยทองกับพันล้านนะคะ แม่โจนะคะ พลอยมีความสุขมาก ค่ะพี่สุวรรณี พันล้าน พันล้านเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ เออเล่นฝนเอ้ยโอ้ยเล่นฝน มีความสุขมากเออนั่นแหละเออ เช็คสถานะกลัวเปิดบล็อกอ๋อค่ะ เป็นยังไงบ้างลูก
ขัดตัวหน่อยขัดตัวหน่อย
สปาโคนน่าจะมีลูกเห็บ เอาฝนจาก รถน้ำไปก่อนค่ะ <laughs> ลอยทองสนุกในแบบของเขาไม่เล่นแรง มากใช่ค่ะ ก็เล่นกับน้องไอเล่นกับพันล้านนะคะก็สนุกเขาแหละ นะคะ
มันลานเนี่ย เออของแท้แต่มันลานนะ
หนูนี่พลอยอะพลอยเปียกเต็มเลยเนี่ย
มันเรียนไม่ยากขนาดนี้ มันยากที่ภาพเลย หน้ามันเล่นใหม่จ้า
ก็จะให้เล่นประมาณไม่เกิน 20-30 นาทีนะคะต่อครั้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2ของน้องพลอยนะคะที่สปาโคลนนะคะ พลอยอย่าพลอยเปียกหมดแล้วพี่เฟิร์นเปียกหมดแล้วคิดดินแดงติดเต็มตัวเลยนี่ โอ้ยสภาพ
หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามา
ว้าพันล้านทำอะไรอ่ะ
หันหน้ามา อ่ะถูต้นไม้แล้วถูต้นไม้แล้ว
โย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 
บ่อน้ำเล็บข่อยเปียกใด
เออ
ให้มันถูทั้งสั้นล่ะ
ถูเลยถูถูถู
เล่นโคลนเสร็จนะคะแล้วก็มีการเปียกไหมนี่
บ่ไม่ได้ไป
เปียกไหมนี่พี่ ต้อม สีสาดมันติ ข่อยก็สิเปียกตัวบาดนี่เอา อุ้ยมือนี่ข่อยคือทุ่มเทแถบข่อยเปียกไปเบิดเลยบัดนี้เอาทั้งน้ำทั้งฝนบัดนี้เอา โอ้ยกล่องข่อยเอาสู่เขาเอา พี่ควานก็เปียกไปหมดแล้วนะคะพี่ควาน ขัดตัวขัดตัวลูก เดี๋ยวขอ ย้ายฝั่งนะคะตอนนี้เปียกหมดแล้ว อุ้ย ด้วย อาพลอยเปียกลูกเปียก จะข่อยสิอยู่หม่องใดให้เครื่องบ่ฮ้อน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมคลายร้อนให้กับช้างนะคะ มีความสุขมาก ก็หนูอาจจะไลฟ์ประมาณสัก10 นาทีนะคะ10 กว่านาทีนะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องตัดไปเองนะคะ พลอยสูงมากนะคะสูงกว่าพี่ขวัญเยอะเลยช่วงนี้ พี่นุ้ยดูเตี้ยไปเลยนะคะพลอยดูสูงมาก เพราะช่วงหลังช่วงโค้งนะคะช่วง ลำตัวของเขาเนี่ยก็คือ สูงมาก ดูจากพี่นุ้ยได้พี่นุ้ยก็ถือว่า ไม่ได้ เตี้ยขนาดนั้นนะคะก็ถือว่าสูงอยู่นิดหน่อยนะคะแต่พลอยสูงกว่านะคะ มีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลย พลอยสูงถึง180หรือยัง หนูว่าน่าจะเกินแล้วค่ะพี่ตุ๊กตาเกินแน่นอนนะคะ ดีไม่ดีอาจจะประมาณ190ได้นะคะช่วงนี้หนูว่านะดูจากอันเนี้ย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหนูจะอาจจะให้ ลองเช็คกันกับฝ่ายที่ดูแลช้างนะคะแล้วก็อาจจะให้พลอยไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงดูเก็บสกอร์ไว้นะคะ ทำอะไรอะลูก ทำอะไรอะฮะ เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตะไคร้แล้ว
พ่อสวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับ
สวัสดีครับก่อนครับก่อน ครับสวยก่อน
ครับ
ครับ
โปรตีนสูงกว่าอยู่แล้ว
มีควันเปียกหมดเลยนะคะ
ครับขอบคุณหลายๆ ครับอาจารย์
ครับสวยแล้วครับเสียมาครับกล้วย
พันล้านขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้ฉีดน้ำลงไปหรอ
เออนี่เสียงควัน พันล้านขอเสียงหน่อยเร็ว
นั่งเสียง
เออ ขอบคุณค่ะ ที่มาเล่นเพื่อนอาเฉียพลอยนะคะ
แล้วเราไม่มาดิ
ครับสวยแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เสียงน้อยแล้วครับ
เออ ไปเข้าคอกเร็ว โอ้
ไม่ต่างอะไรกันเลยแดงเหมือนกันเลย
สรุปพลอยสูงเท่าไหร่แล้วนี่พี่นุ้ย
จากเลย
ตอนนี้ คิดว่า
บ้าน 170
70ถึง80 ได้ไหม
ประมาณ 170ประมาณนี้ครับ
70กว่าเนาะประมาณนี้ได้อยู่
แล้ว
แมนบอ เอาดี
บ่ธรรมดาเลยนี่
แต่นับใส่ตรงนี้เลย
ๆเอาแต่ตรงนั้นใช่ไหม แต่ถ้าเอาตรงโค้งตรงหลังก็
บ้านนั้นประมาณ108
108
ประมาณ180 บาท
ไปพลอย พลอยนุ้ยสนุกไปด้วย ใช่ค่ะพี่ส่วนนี้
เสื้อผ้ามาเปลี่ยน
อันเรียนย่ำเช้าก็เรียนย่ำบ่ายอันไหนดี
สบู่เฟต้ายาสีฟัน
คิดว่าย่ำบ่าย ครับ ว่าต้องถามอันนี้นะ
เออ
มวนเลย เนี่ยแหละครับ ไม่มันใหญ่ขึ้นมันอ้วนขึ้นเนาะ ตะกี้เลี้ยงน้ำกันข่อยก็เบิ่งมันเป็นจอยมันเป็นกระดูกสันหลัง
โอเคนะคะ แม่ๆทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมไลฟ์สดนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวอาจจะพามาดูน้องพลอยใหม่นะคะ ก็ใครที่คิดถึงน้องพลอยนะคะ ก็ ถ้าคลิปนี้ทำให้ทุกท่านนะคะ หายคิดถึงก็ขอขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ